ก็คือเราเริ่มต้นจากกรุวัดใหญ่ชัยมงคลก่อน เพราะว่ากรุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยเป็นกรุที่เริ่มต้นพระเบญจภาคีเลย แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่องเปิดกรุพระพ่อเนี่ยมีความ มีความจำเป็นมากเลย <laughs> ที่ควรจะต้องดูนะครับ เพราะว่าต่อไปกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของการพิจารณาพระเบญจภาคีต่อไป ถ้าเกิดว่าท่านมีความเข้าใจเรื่องกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยการพิจารณาพระเบญจภาคีเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องง่ายเลย ตลอดถึงเรื่องพระสมเด็จ พระสอดพระนางพญาซุ้มกอผงสุพรรณต่างๆเนี่ย ก็จะดูง่ายไปเลยนะครับถ้าเราเข้าใจ เข้าใจที่มานะครับก็คอยไปติดตามกันได้
อืม
เราได้เล่าไปสอง อี พี ละนะครับ ตั้งแต่เริ่มปีใหม่เนี่ยเราก็เปิดเรื่องกรุวัดใหญ่ชัยมงคล เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆนะครับกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยก็มีพระที่มีความหลากหลายมีความสวยงาม แล้วก็มี รูปแบบแตกต่างกันมากมายเดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดนำเสนอไปใน อี พี นะครับตามลำดับลำดับนะครับค่อยๆเล่าไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วย